สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม SAW The Video Game กันอีกครั้งกันแล้วนะครับกับยอดนักสืบตัวดำ Mr. Tapp ก็อย่างที่ผมสัญญาไว้จากคลิปก่อนก็คือผม ได้ชื่อของ ภรรยาของนักสืบซิงหรือเหยื่อคนที่3ที่เราต้องไปช่วยแล้วครับนั่นก็คือเมลิซ่าถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะ เราไปลุยกันต่อเลยครับ โอเค Find the key to exit ครับข้างล่างนี้เราก็จะเจอ ลูกศิษย์เนวัดดาวตีกันอยู่เนวัดดวงเนวัดดวงอาทิตย์เนวัดพระจันทร์เนวัดพฤหัสอะไรก็ว่ากันไป เราจะเสือกโอ๊ยเราจะเสือกไอสัตว์ยิงไม่โดน มันเปลืองกระสุนนะรู้ไหมแล้วไอ้ มึงอะไรเนี่ยพี่ปุ๊ กูยิงว่าวสองรอบเลยโอ้ยแม่ไม่ได้เล่น sniper elite บ่อยอย่างเงี้ยนะ ชายสองคนที่ไม่รู้มันทำเตี่ยอะไรนะมันตีกัน ก็ต้องขอยอมรับเลยนะครับว่า ผมนี่รู้สึก แบบว่านะไม่ได้เทพรู้สึกเล่นเกมนี้นานๆเข้านี่มัน ชวนให้แบบกดดันพอสมควรว่าไม่รู้ว่าเราจะเจอเตี่ยอะไรนะฮะ เราก็จะได้กุญแจมานะครับ หากท่านสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าพี่หยิบผิดอันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูครับนี่แล้วมันจะเขียนบูมแล้วผมก็ แล้วยอดนักสืบตัวดำก็จะตายเพื่อการพิสูจน์ นี่เป็นครั้งเดียวที่ผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับเพราะว่า checkpoint มันอยู่ใกล้เฉย โอเคฮะรู้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราหากุญแจไม่เจอแล้วเราหยิบผิดจะเป็นยังไง โอเคเราไปลุยกันต่อเลย ไม่ใช่อะไรนะตะกี้ผมยิงว่าผมอยากจะยิงไหม <laughs> อะไรวะยิงใหม่กูก็ยังยิงไม่โดนเหรอกูจำได้ว่าพี่ปูจะออกมา เฮ้ยเอา อุ้ยเชี่ย เดี๋ยว กูก็ยังยิงว่าวอยู่ดีแล้ว <laughs> อะไรวะ เราก็จะเจอพี่ปูนะฮะ ซึ่งเรากระสุนนัดเดียวเราเก็บไว้ค่ายหัวกล่องดีกว่าฮะ บางคนจะสงสัยหัวกล่องอะไรคือผมเล่นไปรอบนึงแล้วแล้วพอดีโปรแกรมมันเกมมันเด้งหาพระสวรรค์นี่มาอะไรแล้วก็ปล่อยพี่ปูโยนขวดไปนะเพราะเรารู้แล้วว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนั่นเอง พี่ปูเราความสามารถในการโยนขี้กากดักลิงมากอย่าไปใส่ใจมาก เก็บมาแล้ว แล้วท่านก็จะเห็นว่าถ้าสะดุดก็จะเป็นการโชว์โง่มากเลยวูแทบเอาผมไม่อยู่แล้วเอาผมไม่อยู่ เห็นไหมเราก็ต้องพยายามไปช่วยโอ้โหคุณเห็นอะไรไหมคุณเห็นหนูวิ่งผ่านไหมผมว่าไม่ใช่หนูอะหมาชัดๆ <laughs> โอเคเราก็ลุยกันต่อเลย กระสุนหนึ่งนัด เฮ้ยแม่สบายสบายนะปืนลูกเอ้ยไม่ใช่ ประตูลูกซองนี่ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกแต่บูบี้แทบนี่แดกกูตลอดเวลาเลยกูเดินสะดุดตายบ่อยมาก แต่ก็ยอดนักสืบตัวดำถึงตัวจะดำสนิทเหมือนคนขายถ่านแต่ก็ยังเป็นยอดนักสืบตัวดำมิสเตอร์แทรปมันเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว เราไปลุยกันต่อเลย จมูกจะจ่าอะไรก็ว่ามานะครับ และห้องนี้นะครับเห็นเวลาอย่างนี้ระเบิดพันอย่างนี้มันบอกเลยครับให้กูหาทางออก <laughs> จากระเบิดเราก็ต้องรีบไปหาของนะฮะ สิ่งที่จะทำให้เรารอดจากระเบิดแหนมประยนแหนมประเชงแหนมนอนเบืองแหนมอะไรที่ก็ว่าไป เราก็จะมาไขปริศนาแต่ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีประตูนี้ด้วยเกือบอุตส่าห์บอกอย่างดีประตูนี้ไม่ได้กินผมหรอกครับประสันเกือบโดนกินละ เห็นไหมฮะ มันบอกว่าให้มองในรูนั่นมาละมึงมาละกูเตรียมยิงเลยฮะ ปัง เอ้ยปังเอ้ย โดนสวน แล้วรีบไปครับเพราะเราต้องรีบมองรหัสเท่าที่เดานะมันบอกให้มองอ่ะ Way Watch นี่838นะ838ต้องรีบนิดนึงฮะต้องรีบนิดนึงรู้สึกมันจับเวลาเดี๋ยวเราโดนแหนมระเบิดฆ่าตาย <laughs> มันจะ838 838จับรหัสให้ได้เพื่อนจับรหัสให้ได้8 8 8 8 8เอ้ยไปสิเพื่อนโอ้เมาส์กูมึงก็จะเร็วไปไหน838โอเคเรียบร้อย มันบอกว่า close the door เราก็ต้องปิดประตูครับเชื่อมันครับเชื่อมันประตูสังกะสีนี่มันจะเอาอยู่วะปิดอำมหิตไว้พอล็อกอำมหิตเดี๋ยวเอาระเบิดไม่อยู่มิน <laughs> แล้วนี่1 นาทีแล้ว เอาต้องหากุญแจ ประตูนี้ออกไม่ได้ คำนี้มันแปลว่าให้เราอดทนรอครับแต่ถ้าเป็นแปลเป็นนามมันแปลว่าคนไข้ซึ่งกูป่วยอยู่แล้วไม่ใช่กูดำไม่ใช่กูไม่ใช่คนขายถ่านกูเป็นยอดนักสืบตัวดำนะเฮ้ย แล้วไม่มีหาอะไรกูทำให้กูรอจนกว่าระเบิดจะระเบิดแล้วไอ้ห้องนี้มันจะกันระเบิดได้เหรอวะเอาช่างเถอะเรามาเล่นตู้หันซ้ายกันดีกว่าครับว่า จะเป็นยังไง เฮ้ยเจ้าไอ้ยะ ดูที่เบอร์1ไหมครับดูที่เบอร์1ไว้แล้วดูที่เบอร์2แล้วเบอร์1แม่งวิ่งอีกแล้วเบอร์2วิ่งตามรวย มึงไม่เคยยอมกันเลยไอ้ตู้หันษาเนี่ย ผมไม่เกลียดเท่ากับไอ้ pick lock นะ pick lock นี่มันต้องใช้เมาส์เลื่อนอะโอ้โหบังคับยากมากแล้วผมก็จะพบว่า เอาเหอะฉีดยาเล่นๆอ๋อฉีดยาระหว่างรอแล้วก็ฟิน โอ้โหอีก19ครับเรามานับ ถอยหลังก้าวสู่วันใหม่กันนะครับ รับยอดนักสืบตัวดำ12 11 10ต่อไปจะประกาศหวยเลขต่อไปแล้วนะครับเลขท้าย2ตัววันนี้ จะอยู่ไหมครับ จะอยู่ไหมครับกูจะตายไหมครับประตูนี้จะเอาอยู่ไหมเอ้ย โอเคมันเอาอยู่ได้ไงประตูนี้ โอเค โอ้โห ศพไอ้นั่นคงไม่เหลือแล้วโดนแรงระเบิด แต่ว่าต้องเข้าทางนี้ โอ้ปืนเพิ่งได้ใช้ part เดียวหมดเลยยิงว่าวไปหลายดอกมาก มาห้องน้ำอย่างนี้สงสัยจะได้ล้วงคอหาคลี่อีกแน่นอนครับ ผมเห็นเล่นเกมนี้กี่ทีนะผมเห็นทีไรมันเสียวตลอดเลยแบบ คุณคิดภาพนะเข็มแค่คุณทิ่มอะไปฉีดยากันอะไรก็โปลิโอหมากัดก็ว่าไปนะ คุณคิดเอาอะยังเจ็บขนาดนั้นอะเข็มเดียวนะคุณคิดเอาต้องหลายๆเข็มอะลุมแทงมือคุณนะโอ้ย ขนลุกอะขนลุกอะยอดนักสืบตัวดำบอกตรงอะยอมแพ้ อะไรจะรอเราอยู่ข้างหน้าเราต้องลุยต่อไปครับไม่มีว่าเกรงกลัวสิ่งใดผมเป็นยอดนักสืบตัวดำถึงตัวจะดำเหมือนกับถ่านแต่ก็เป็นยอดนักสืบสุดฉลาดยิ่งกว่าคุโดชินิจิหรือโมริโคโกโร่หรือเชอร์ล็อกเกียนเกี่ยวอะไร save อะไร รูปของใครวะ paper โอเคฟัง 911 มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเหรอ เอ๊ะ นี่มันเสียงของจิ๊กซอว์นี่หว่า เกี่ยวกับนักสืบซิงครับที่นักสืบซิงโดนยิงเฮ้ย หรือว่านักสืบซิงโดนจิ๊กซอว์ฆ่าตายวะเนี่ยเสียงจิ๊กซอว์อะไรเนี่ย เอ๊ะ มันยิงนักสืบซิงแล้วมันก็โทรแจ้งตำรวจเนี่ยนะ เปิดแล้วเปิดแล้วลุยต่อ เฮ้ยอะไร <laughs> อะไร โอเค Good morning Mr. Singh คุณครูของแฟรงกิน ลูกชายเหรอ รู้สึกจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ ข้อความของเกี่ยวกับนักสืบซิงนะ อ๋อเราเปิดมาแล้วเย่เฮ้ยนั่นมันหมูตุ๋ยเฮ้ยระวังหมูตุ๋ยนักสืบแท็บโอ้โหหมูมึงหักคอกูอีกแน่เลยมึงอยู่มึงจะไฟแล้วอ๋อไปไหนแล้วล่ะ นึกว่าจะไฟหรือจะไฟโอ้ยไม่แหนนี่นะ โอ้ยพี่เปิดประตูดีๆสิพี่ผมหวาดเสียวเปิดมาปุ้งหัวหลุดนี่แล้วเริ่มไกลไกลนะพี่ พี่เปิดค่อยๆก็ได้แม่ ใครโดนผ่าวะโอ้โดนแยกร่างครับไอ้หมอนี่ไม่ผ่านเกมโดนแยกร่าง ผมคิดว่าเหยื่อของคุณอะไรสักอย่างจะมีทางเลือกคุณทำลาย ไม่รู้แปลว่าอะไรชีวิตของ partner คุณเหมือนมันโทษมันบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนทำลายชีวิต partner ครอบครัวและลูกชายของมัน คุณต้องหากุญแจที่จะมองอะไรสักอย่าง ไม่รู้ไปคำว่าอะไรผมไม่ทราบ ลุยกันต่อแล้วกัน เอา checkpoint แล้วนะครับ checkpoint แล้วเราก็ลุยกันต่อเลย กูได้ยินเสียงใครเปล่าวะ <laughs> คิดไปเองป่ะผีหลอกวิญญาณหลอนโอ้ในที่สุดกูก็ไม่เคยหนีมึงพ้นเลย ไม่รู้ว่าจะให้สอนให้กูเป็นโจรหรือยังไง อยากจะลาออกจากตำรวจไปเป็นโจรเหลือเกิน อ่ะเจอ มันคืออะไร <laughs> ผมอยากรู้มันคืออะไร จิ๊กซอว์โน้ตอีกไม่อ่านฮะมึงจะทิ้งเอกสารอะไรกูมึงจะกูไปเตรียมสอบอาเซียนหรือยังไง เราไปลุยกันต่อเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ย มืดจัง โอ้อะไรเนี่ยห้องนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย checkpoint แล้วกรงเพียบเลยขังหมาหรือขังตัวอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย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 ติดตามกันต่อไป part หน้าครับน่าเกลียดมาก <laughs> ไอคน cast น่าเกลียดมากมึงอยากจะตัด part ก็ตัดกันอย่างนี้เลยเหรอ ก็เอามาดูกันต่อไปแล้วกันครับว่ายอดนักสืบตัวดำจะสามารถช่วยภรรยาของนักสืบสิงหรือก็คือเมลิซ่าได้หรือไม่จะแก้ไขความผิดพลาดในอดีตของเขาได้หรือไม่จะทำอะไรได้อีกหรือไม่โอ้ซาร่ามันยากมากเลยซาร่า
โอ้ยอดยอดเหลือเกินยอดเลยเจอกันต่อไป part หน้านะครับใสอันสวัสดิ์